กับปลั๊กเนี่ยไอ้แท่งเนี้ยเสียบกันไม่ได้ถ้ามันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นของเสียก็จะไม่เกิดขึ้นทันทีเลยจริงไหม เพราะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะถ้าคุณเอาท่อไอ้ท่อไนโตรเจนนะเสียบเข้าไปในออกซิเจนเนี่ย มันไม่ล็อกครับ มันไม่ล็อกพอไม่ล็อกเสร็จพยาบาลดมยาได้ไหม ไม่ได้ครับเขาต้องไปไล่มาช่องที่ถูกเขาถึงจะดมได้ฮะ เพราะฉะนั้นของเสียจะเกิดขึ้นไหม ไม่มีทางไม่มีทาง เช่นเดียวกัน ฉีดยา มันก็มีโอกาสที่เรา เขียน label ผิดเราก็เลยบอกว่าไม่ต้องเขียนเอาอันนี้มาติดแล้วก็เทปมาพัน ได้ไหม ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่เขาบอกว่าถ้าแก้จริงๆเนี่ย บริษัทยาก็เลยเอายาใส่ใน syringe ปิดจุกใส่กล่องขายเลย ไม่ต้อง draw ละ เป็นไงโอกาสที่จะฉีดผิดเป็นไงไม่โอกาสที่ผสมผิด label ผิดมีไหม ไม่มี การเราที่เราโพแทสเซียมออกจากวอร์ด เพื่อไม่ให้ผสมโพแทสเซียมผิดมันก็คือ error proof อย่างหนึ่งเพราะไม่มีให้คุณผสมผิด ก็ผลิตมาจากโรงงานหรือผลิตมาจากเภสัช error ก็จะน้อยลง หรือการใช้เทคโนโลยีช่วยในการติดบาร์โค้ดแล้วก็ syringe ที่โรงพยาบาลศิริราชก็คือว่า พิมพ์ในคอมพิวเตอร์เสร็จมันจะเครื่องอัตโนมัติจะปริ้นบาร์โค้ดกับติดสติกเกอร์ในหลอดให้เลย ก็ไม่ต้องใช้มนุษย์แต่ตรงนี้มันก็มีปัญหาเล็กน้อยคือต้องใช้เงิน Error proof เนี่ยมันเป็นอะไรที่บางทีใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้นะ เราลืมโทรศัพท์ บ่อยๆแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ในรองเท้าเนี่ย ก็อีกหน่อยก็จะไม่ลืม เพราะว่า เราจะใส่รองเท้า <laughs> เราก็ต้องเห็นโทรศัพท์ยกเว้นว่าเหยียบไปเลยแล้วแตก ก็ก็ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ หรือเรามีเอกสารที่บอกว่ากลับมาแล้วต้องทำให้ได้นะถ้าเราไปวางที่อื่นเป็นไงฮะ ลืมไหมลืมไหมวิธีป้องกันให้ลืมคือวางไว้ที่เก้าอี้ เพราะว่าพอมาถึงมันต้องนั่งพอนั่งอ๋อเออตายแล้วเออนี่มันถูกเตือนอย่าง อย่างอย่างอย่างทันทีเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นแนวคิดที่เราต้องพยายามคิดนะครับ หรือมีระบบสัญญาณเตือนพอ เส้นเลือดหลอดไอไอวีตันก็จะมีตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเราก็ได้มาแก้ ผมว่าตรงนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่เราไปทำวิจัยได้นะ วิธีคิดของลีนบอกว่า อะไรก็ตามที่ผิดเนี่ย ถ้าเราสามารถสร้างระบบได้ว่า ถ้าผิดแล้วต้องแก้ก่อนที่จะทำต่อได้ เขามีปัญหามากว่า extern เนี่ยเวลาอยู่ที่ อี อาร์ นะ ไม่ยอมใส่ goggle พอทำแผลแล้วก็เลือดกระเด็น ถามว่าเราเตือน extern ให้ใส่ไหม บอกอาจารย์ orientate ไหม บอกแต่โอกาสลืมมีไหมมีทำยังไงไม่ให้มีอ่ะ แค่เพียงแค่แนวคิดคลิกนะเขาบอกว่า มีโครงการถ้าหมอไม่ใส่หนูพยาบาลไม่เปิดเซตให้ เป็นไง ผมว่าเป็นแค่วิธีคิดแล้วเอาไปใช้เนี่ย very low technology ถ้าพยาบาลเห็นว่าหมอไม่ใส่ goggle หนูจะไม่เปิดเซตเพราะเป็นคำสั่งหัวหน้าภาค ถามเป็นความผิดพยาบาลไม่ แต่ถามว่าความผิดมันมันจะมีจะเกิดอุบัติการณ์ว่า เลือดกระเด็นใส่หมออีกไหม ไม่มี เพราะว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ถ้าทุกอย่างไม่ได้ทำ สาย ไอ วี ทำไมต้องเป็นสีขาวอย่างเดียว พอเวลามันมีหลายอันเป็นไง เสียบผิดได้ไหม ทำไมไม่เอาสาย ไอ วี แบบนี้ Color Safe ไอ วี มันคงดีกว่าไหม ถ้าเรามีสาย ไอ วี ที่เป็นสีแบบนี้ โอกาสจะฉีดผิดก็ น้อยลง นะครับ หรือการมี surgical checklist เป็น standard ช่วยป้องกันไม่ให้ผิดไหม มี time out มี checklist เพื่อให้สิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็น intervention ของ อาร์ ทู อาร์ ได้ แล้วเราก็มาดูซิว่ามัน work ไหม Over production ผลิตและบริการมากเกินไป มีตัวอย่างที่น่าสนใจ เราพบว่า โรงพยาบาลศิริราชมีสั่งแกมมา จี ที เยอะมาก มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน specimen ต่อเดือน ไปนั่งคุยกับหมอ จี ไอ แล้วก็พบว่ามันไม่เยอะหรอก หมอ จี ไอ มีเอาไว้ดักจับว่าคนไข้โกหกหรือเปล่าว่ากินเหล้า ถ้ากินมาแล้วบอกว่าไม่กิน จี จี ที ขึ้น ก็แสดงว่าเขาโกหก แต่ทีนี้พฤติกรรมการสั่งของหมอคือหมอสั่งแกมมาสั่ง liver profile แต่พยาบาลเป็นคนติ๊ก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  ในเมื่อ liver profile มีแกมมา จี ที พยาบาลก็ ติ๊กหมดทุกตัว สุดท้ายเราก็เลยเอาแกมมา จี ที ย้ายออกมาจาก liver profile แล้วก็ไปอยู่ตรงกลุ่ม Other ห่างออกจากจุดเดิมประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร แต่พฤติกรรมของหมอก็สั่งเหมือนเดิม liver profile แต่พอพยาบาลติ๊กติ๊กติ๊กหาไม่เจอ ทั้งๆที่มันอยู่ไปทางขวามือ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร สุดท้ายมันก็ลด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 เหลือพันกว่า ประหยัดไปเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปีละ เก้าล้านบาท เพียงแค่ใบนี้ใบเดียว ผมก็คุยกับอาจารย์คารินเล่นๆบอกว่าเราน่าจะเลื่อนออกไปสักสามเซน มันคงจะได้ประหยัดไป เก้าสามยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ นั้นถ้าเราทำตรงนี้แล้วเรามองเห็น เรามีวิธีคิดในการแก้ มันเป็น อาร์ ทู อาร์ ได้ไหม มันก็เป็นไปได้ ใช่ไหมครับ หรือ waiting การรอคอย พยาบาลที่ โอ พี ดี จักษุมาเขียน value stream พบว่าก่อนจะเข้าตรวจเนี่ยต้องหยอดยาเพื่อให้ pupil dilate เกิน เจ็ด มิลถึงจะตรวจได้ แล้วยาเดิมเนี่ยที่ต้องหยอดเนี่ยคือเอายา phenylephrine กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ไมดิ เอ่อ mydriacyl หยอดสลับกัน แล้วพบว่า หนึ่ง ชั่วโมงถึงจะ dilate ถึง เจ็ด มิลได้ เกิด waiting ไหมโอ้ยรอมากรอ แล้วเกิด defect ด้วยคือจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้หยอดอะไรไป เพราะว่าเวลาหยอดต้องหยอดแบบโรงงานน่ะมีคนไข้สักยี่สิบคนแล้วก็หยอดไป มีพยาบาลคนหนึ่งก็บอกว่าจะให้คนไข้จำเป็นไปได้ไหมโอ้โหอายุเจ็ดสิบห้าตาก็ไม่เห็น แล้วแถมให้เขาจำอีกว่าเมื่อกี้หยอดอะไรไป คงเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายพยาบาลนี้ก็ไม่ยอมจำนน ทั้งๆที่หยอดอย่างนี้มาแล้วร้อยปี และมันก็ไม่ใช่หน้าที่พยาบาลเลยที่จะมานั่งทำพวกนี้ เพราะถ้าเป็นพยาบาลก็บอกว่าก็มันเป็นปกติมันมีแค่นี้นะเธอจะไปทำอะไรได้ ยอมจำนนไหมยอมจำนน แต่มีกลุ่มหนึ่งไม่ยอมจำนนครับ เขาก็ไปคุยกับอาจารย์อัครินทร์ไปคุยกับเภสัชไปคุยกับหลายๆคนแล้วว่ามันมียาที่ผสมเป็นหลอดเดียวแล้วเร็วกว่านี้มีไหมโอ้โหเป็นคำถามที่เป็นไงฮะหนึ่งอันแรกเลยช่างกล้าหาญเสียจริง แค่ตั้งคำถามนี้ก็กล้าหาญมากแล้วนะ ไปนั่งคุยไปคุยมาก็พบว่าเออมันมีนะ ที่เขาใช้ในด้วยเหตุผลอื่น แล้วมันก็ dilate ได้น่าจะผสมกันอย่างเงี้ยเป็นหลอดเดียว แล้วน่าจะเร็วขึ้น เขาก็ทำเป็นวิจัย เทียบสองกลุ่ม อาร์ ทู อาร์ randomize ว่าถ้าหยอดอย่างนี้ใครถึงเจ็ดมิลก่อนกัน สุดท้ายก็พบว่ายาใหม่เนี่ยถึงเจ็ดมิลเร็วกว่าเดิมเกือบเกือบสามสิบสองเกือบยี่สิบนาที เพราะว่ามันใช้เวลาแค่สามสิบสองนาทีของเดิมเกือบชั่วโมง เขาก็ได้ยาตัวใหม่ทำให้งานเขาเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้น happy ขึ้นคำถามนี้ไม่มีใครถามหรอก หมอไม่มีทางสนใจ เพราะไม่ใช่ปัญหาของหมอ เป็นปัญหาของพยาบาล พยาบาลก็ต้องลุกมาทำ Not using staff talent บางทีเราใช้บุคลากรไม่ถูกประเภท เพราะว่าเราใช้เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่ามันจำเป็นต้องเป็นพยาบาลหรือเปล่า อย่างรูปนี้สุภาพสตรีท่านนี้มีประสบการณ์สูง แต่เราให้เธอมาทำเทคโนโลยีใหม่ๆ เธอเพิ่มผิดตกใจแล้ว liquid paper ไปลบเลย เพราะมันเป็นความเคยชินก็คือเราจะเอาใช้คนไม่ถูกอะนะ หรือ transportation ในระบบของเรา มีการเดินทางเยอะ ศิริราชมาทำ cross match ทีหนึ่งโอ้โหเดินกันแบบสปาเกตตี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดีผมว่าในหลาย ๆ ที่สามารถทำวิจัย อาร์ ทู อาร์ เชิง อาร์ ทู อาร์ ได้ฮะก็คือว่า มีวอร์ดอยู่ สิบสาม วอร์ด ทุกเช้า หมอก็สั่งแลบ ก็จะมีแม่บ้านถือตะกร้าเดินไปส่งห้องแลบตามจุดต่างๆ เวลาเธอเดินเธอก็เดินจากนี้ นี้ นี่ ไปนี่ เป็นไงฮะ ทั่วทั้งโรงพยาบาล แล้วก็เดิน สิบสาม คน ทุกเช้าเดินมาได้ หนึ่งร้อย ปี อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็มานั่งคุยกันว่าทำไมเธอไม่ทำเป็นตารางรถไฟ วอร์ด สิบสาม มาเดินเก็บทุกวอร์ด พอแล้วก็ไปส่งทุกที่ แล้วแปดโมงครึ่งเป็นคิวของวอร์ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเอารถเข็นสักคันหนึ่งให้ ใส่ใส่ใส่แล้วก็เข็นไป very simple เมื่อก่อนใช้ สิบสาม คน สองพันห้าร้อย นาที ต่อไปก็ใช้แค่คนเดียว เดินทั้งวันนี้รวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นาที เหลือตั้ง สองพัน นาทีเอาไปทำอย่างอื่น จริงไหมฮะ very simple เลย Inventory วัสดุคงคลัง เภสัชบางห้องเป็นไงฮะ มีชั้นเหล่าเต็งด้วยนะฮะ จะเอายาทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีฟอลด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเราสะสมวัสดุคงคลังมากเกิน เราไม่มีวิธีคิดที่ดี เราแบบเบิกมาเยอะๆ เผื่อขาด ถ้าเราทำแนวคิดใหม่ เป็นว่าใช้การบังก็คือ มียาอยู่ สิบ อัน เราติดบัตรที่จะเบิกอยู่ที่ใบที่สาม เราใช้ไปแค่นี้ไม่เบิก พอถึงใบตรงนี้ปุ๊บ แค่เอาหยิบใบนี้มาวางนี้ เจ้าหน้าที่ที่เบิกก็รู้ทันทีว่าต้องเบิกอะไร เพราะในใบนี้มันก็จะเขียนว่าไปเบิกอะไรเจ็ดหลอดที่ไหน มาเบิกที่สต็อกก็เอาใบนี้มาเบิกไม่ต้องเขียน เบิกไปแล้วก็ไปติดที่เดิม ตรงนี้พอหมดก็ไปเบิกกับ บริษัทข้างนอกสั่งมาให้มาเติม ทำอย่างนี้เป็นไงฮะ ของก็ไม่ต้องสต็อกเยอะ ไม่ต้องมานั่งเขียนใบเบิก ถึงใบนี้เมื่อไหร่ก็เบิกมันนั้นเรียกว่า pull system นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาทำใบการบางอาจจะเป็นสติ๊กไอเป็นเป็นคลิปก็ได้ คุณหยิบเซตทำแผลอะไรไป คุณก็แค่ทิ้งลงมาข้างล่าง สิ้นวันคุณก็รู้ว่าเบิกอะไรก็ดูจากร่องรอยที่คุณทิ้ง แล้วก็เบิกมาได้ให้เซตตามนั้นทุกวันทุกวันทุกวัน เซตคุณก็ไม่ต้องเยอะ reuse ก็ไม่มี โอ้โห save ไปมหาศาล โจทย์วิจัย อาร์ ทู อาร์ เต็มไปหมดเลย หรือแม้แต่เปล Pull System ก็ทำได้ คุณเพียงแค่ทำสัญลักษณ์ตรงนี้บอกว่าถ้าเปลถึงตรงนี้แล้ว เจอสีแดงปุ๊บ โทรศัพท์ไปให้มา refill คุณก็ ไม่ต้องซื้อเปลเยอะ ไม่ต้องซื้อรถเยอะ เพียงแต่ว่ามีระบบว่าเมื่อมันใช้ไปถึงจุดไหนก็มาเติมมาเติม จะทำให้ไม่มีที่ใดบางที่มีเปลเยอะเกินไปบางที่ขาด Motion ก็เช่นเดียวกัน เภสัช เวลาจะจัดยา พบว่าเวลาส่วนใหญ่ไปเสียไปกับการเดินหาว่ายาอยู่ตรงไหน แล้วเดินอย่างเงี้ยทั้งวัน นี่คือภาพที่เภสัชห้องอายุรศาสตร์ ของเป็นไงฮะ เยอะ คนจัดก็เยอะนะ วิธีจัดคือยังไง พอยาเนี่ย พอยาถูกปริ้นเข้ามาในตะกร้านี้ มีแปดตัว มีแปด item ผมดึงสาม item ไปหา ผมก็เดินไปสิครับ มันอยู่ตรงไหน อีกสามตัว อีกคนนึงเดินหา นั้นเดินเดินทั้งวันฮะ เสียเวลาไปกับการเดิน ถ้าเราใช้แนวคิด lean เราก็จะปรับว่า เออ เราตั้งยาเป็นจุด station ดีกว่า แล้วให้คนอยู่ตาม station พอยามาปุ๊บก็ลากไปที่นี่ คนนี้ก็จัด A B C คือยาที่อักษร A B C พอจัด A B C เสร็จก็ผลักไปตรงนี้ คนนี้ก็จัดตรงนี้ แล้วก็ผลักมาเรื่อยๆ ก็มาถึงที่เภสัชจ่ายยา คนจัดก็ไม่ต้องเดินได้ไหม ไม่ต้องเดิน เอาเวลาเดินมา เอาเวลามาเลือกยา จริงไหมครับ งั้น แต่ว่าก็ต้องมีการปรับเล็กน้อยว่าหมอเขียนใบสั่งยา มันไม่เรียงตาม A B C แต่เวลา print out ก็ต้องเรียงตาม A B C ใช่ไหมฮะ คนก็จะได้หาได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็คือต้องไปนั่งคุยกับ ไอ ที ก็ต้องเรียกมานั่งคุยกัน จริงไหมครับ ปรากฏว่าพอทำอย่างนี้ปุ๊บ ทำอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ ถามว่าจะฉีกไงไม่ให้พลาดก็คือเอา เอ ดี อาร์ มาคั่นเอาไว้ เพียงแค่ทำแค่นี้ จัดยาจากเดิมใช้เวลา แปดสิบ นาที กว่าจะได้ยาเหลือ ยี่สิบ กว่านาที ในชั่วโมงเร่งด่วน ที่คนไข้เยอะๆ ถามว่าเพิ่มคนไหม ไม่เพิ่ม Quality ดีขึ้นไหม ดีขึ้น Safety ดีขึ้นไหม ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายแพงไหม ไม่แพง คนทำงานมีความสุขไหม มี เพราะว่าเราลด waste แปล waste เป็น value moral ของ teamwork ก็มีความสุขขึ้น มันต้องมาจากทีม แล้วใส่ความรู้ใส่ความคิด แล้วเขาแก้ไข ด้วยตัวเขาเอง ไม่มีใครสั่ง ตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอของเพิ่มเขาผ่านไป Excessive process เราเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะทำงานหลายขั้นตอน เพราะอะไร เพราะว่าเรามีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราทำแล้วผิด มันจะไปถึงผู้ป่วยทันที เหมือนกับเราส่อง